เธอเราชื่อตะวันนะเธออะชื่ออะไร
เราชื่อละพีนะ
เราเป็นเด็กใหม่นะเพิ่งย้ายมาช่วงเปิดเทอมอะ
อ๋อแล้วมาทำอะไรที่ห้องสมุดอ่ะ
ครูให้มาหาหนังสืออะแล้วพี่รู้จักหนังสือเล่มนี้ไหมช่วยเราหาหน่อยสิ
ได้ได้เดี๋ยวเราช่วยหานะ
ขอบคุณนะ
ตะวันเที่ยงแล้วอ่ะไปกินข้าวกันไหม
ไม่อะเขาว่าเขาจะไปห้องสมุดอะ
ไม่หิวเหรอ
ยังเขายังไม่หิว
โอเคตามใจ
แล้วพี่เรามาแล้วมาช่วยกันหาหนังสือกันเถอะ
ได้สิ
แล้วพี่เราไปกินข้าวกันเถอะหาหนังสือมานานแล้วอะ
ไม่อ่ะตะวันไปเลย
ยังไม่หิวเหรอ
ไม่อ่ะ
โอเคงั้นเราไปก่อนนะ2 วันแล้วยังหาไม่เจอเลยอะ
นี่ก็บ่ายแล้วว่ากลับไปเรียนก่อนไหมแล้วค่อยมาหาใหม่พรุ่งนี้
อืมก็ได้ ไว้เจอกันนะ
บ๊ายบาย
หลังจากนั้นเราก็ได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น
เธอฟังเพลงนี้ แสดงว่ากำลังมีความรัก แสดงว่ากำลังตกหลุมรัก แสดงว่ากำลังมีใครครอบครองหัวใจ ถ้าเธอเปิดเพลงนี้ แสดงว่ากำลังอารมณ์ดี แสดงว่าโลกเริ่มเปลี่ยนสี แสดงว่าวันนี้มีแต่ความรักใช่ไหม
แล้วพี่กลับบ้านยังไงอ่ะเดินไปหน้าโรงเรียนด้วยกันไหม
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราก็กลับแล้ว
อ๋องั้นไว้เจอกันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย
อืมไว้เจอกัน ตะวันใช่เล่มนี้ไหม
ใช่แล้วละพี่ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไร
ช่วงนี้เราจะไม่ได้มาห้องสมุดเลยนะ แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม
ถ้ามาที่นี่ตะวันได้เจอระพีอยู่แล้ว
ตั้งแต่วันนั้นเราก็ไม่ได้เจอรพีอีกเลย
ว่าแล้วทำไมไม่เข้าเรียนมาแบบนี้เอง
เออนั่นดิทำไมตะวันไม่เข้าเรียนอ่ะ
เขาหลับไปตอนไหนไม่รู้อ่ะ ไม่รู้ได้ไงนี่มันเลิกเรียนแล้ว
ไปเลยค่ะงั้นกลับลุกเลยเร็วๆ
โอเคงั้นเขาขอหนังสือไปเก็บก่อน โอเคจ้า
ระพี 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 ระพี
ตื่นยัง
ระพี
ยัง
ออกไป
เฮ้ยตะวัน ตะวันไปไหน ระพี จะทำอะไรอ่ะหยุดนะ ครูคะ ระพี ระพีตกลงไปจากตึกค่ะ
เธอรู้เรื่องระพีด้วยเหรอ
รพีน่ะเขาอยากเป็นครู แต่ก็โดนเพื่อนแกล้ง จนรพีเขาคิดสั้น แต่ความจริงแล้ว ดอมเพื่อนของรพีนั่นแหละที่เป็นคนผลักรพีลงไปจากตึก
เราขอโทษนะระพี
ฝากเอาไว้ในใจเธอ ให้จดจำคนหนึ่ง จำคนที่เธอเคยผูกพัน เพราะฉันจะคอยแต่เธอ คอยแต่เธอเท่านั้น จนถึงวันที่เธอมา
ระพี เราสอบติดคณะครุศาสตร์ได้แล้วนะ เราจะเป็นครูที่ดี เดี๋ยวความฝันของระพี เดี๋ยวเราทำแทนให้เองนะ
ตะวันขึ้นมาทำอะไรบนนี้เขารอข้างล่างนานแล้วเนี่ยต้องไปมอกันแล้ว
เปล่าเปล่าไม่ได้เป็นไรใบปอ เดี๋ยวเขาตามไปนะ
โอเครีบไปนะ
ลาก่อนนะ เรารักระพีเสมอ
ยังเป็นเธออยู่เสมอไม่คิดทางไปไหน
โอ้ฉันรอรักช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียทีกี่ครั้ง ที่อยากก้าวไปแต่ ยังอยู่ตรงนี้หลับตาหา ภาพเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้วแม้คิดถึงทุกทีพอกันทีหัวใจฉันอยากลืม
ยกมือโบกลา กายาเจ้าดิ่ง ทิ้งร่างต่อหน้า สายตาดับลง คงเหลือแค่เพียง เสียงเจ้าที่เคย เอื้อนเอ่ยชื่อฉัน รักกันนิรันดร
โอ้ฉันรอรัก ช่วยจางหายไปจากใจฉันเสียทีกี่ครั้ง ที่อยากก้าวไปแต่ยังอยู่ตรงนี้หลับตาหา ภาพเธอหวนคืนกลับมานะคนดีพอได้แล้วแม้คิดถึงทุกทีพอกันทีหัวใจฉันอยากลืม พอได้แล้วแม้คิดถึงทุกทีพอกันทีวันนี้ฉันจะลืม